วันที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคม ครั้งที่ เจ็ดสิบเก้า อ่ะ ครั้งที่ 80 สิบเก้า กรกฎาคม ครั้งที่ 80 บัดนี้วันที่ สิบเก้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ 80 ที่ข้าพเจ้านายดวงดี ยะเสนา ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโตคุเนหิธารมานุธานิปารมิหิจาทิสติยาวชิวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสารนังคโตภูเชมิรัตนตยัง ธัมมังจรามิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจากวาเรสุวัตราคชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัทธโมกขทัง สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขารตเตจันทริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตารุวนาคหาเนเคหวัตุมิเขเต ภุมมาจายันตุเทวาชลาทลาวิสาเมยขะคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา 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 บทสวดที่สี่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดที่ห้า พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธัง สรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธัง สรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทสวดที่หก นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเม สรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดที่เจ็ด พุทธังนะเมรัตนะภูตาสารีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนะภูตาวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตาสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนัตตยาวหังสัมมาสโมสริ ตาวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายะยุตตะคุณโยควสปวตังอสุมิตยัมหิปิตเถวยถาติทันเทเอกังวินาตทิตเรสมะสัมภเวนะโลก โลเกกทาจิจาจิเรนะจะปาตุภูตังคัมภีรญาณวิสยังอติทุตตาสัทถังวินยูหิปันทิตาชะเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกถันจุปาลัปปนิยังเกสันจิสุทุวิธิตัง พุนกายตายานาเมหิเยวชนะตายสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนสิสุทธาปา ปัสสาทฐานังปุญญาธิกามะ กานะ มาสมุตตมะบุญญาภูมังทุขาปมุจนะมุขขาสารนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภัยบูชะนยังนิพพานาสจิกิริยายุปานิสยถังสัมมากิเลสมะ ละโสธนาสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรณังคมันนิยเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคะตัมหะรตินทิวังคณะเนสุนมัสมานาปูเชมะจาปิ สาสตังสุปัสสนจิตตาตถานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัถะ สุกเตนะสุเขภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิโสทิโหตุโยเจทะธัมมะวินยัมหิปมานะภูโตโลกุตตราภิสัมโยนิยโตสุโพชัง ตัสโสปะนิสยจยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปัสสาทะกาโร บทสวดที่แปด โยจักขุมาโมหามาลาปากาโตสามังวาพุโตสุกาโตวิมุโตมาราสาปาสาวิเนโมจายันโตปาเปสิเขมังจานาตังวินายังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสานาถันจาวินายกันจาตันเตชะสาเตชยสิริโหตุสัพพันตรายา จาวินาสเมนตุธัมโมทัชโยวิยตัสสะสตุตัสเสสีโลกัสสวิสุทธิมคังนิยานิโกธรรมทาราสาธาริสาตาวะโหสันติกาโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทาลังอุปสันตาทหันตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตารายาจาวินาสเมนตุสัทธัมมาเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะภูปะคิเลสเจตาสันโตสยังสันตินิโยชโคจาสวากขาตาธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวารันตังสีรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยาสิติโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุ บทสวดที่เก้านะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสีโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทานะโมมหาสังฆสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยารัตสารัตนาตยาสสารุขานะโมโอมะกาติตัสสะตัสสะวัตุตยาสปินะโมการะปะภาเวนะ วิคาฉันตุภัตตวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานะโมการาสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวา บทสวดที่สิบ เอวเมสุตังเอกังสามยังภควาสเกโสวิหารติกปิลาวาตุสมิงมหาวเนมหาตาเบกุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอาระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตายปุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะอาตโกจตุนัง สุทวาสกายิกานังเทวานังเอตตะโหสิอายังโคภควาสเกโสวิหารติกปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอาระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตายปุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนุนามยัมปิเยนะภควา เตนุปสังขยาไมหังอุปสังกามิตวะภควโตสันติเกปัจเจกาคาถาภาสยมติอัตโกตาเทวตาเสยถาปีนามาภาลวาภูริโสสัมมิชิตังวาปะหังปสารยะปสาริตังวาปะหังสัมมิชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโกตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอตังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอปาสีมหาสามโยปวานาสมิงเทวกายาสมคตาอาคตมหาอิมังธรรมะสามยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอาตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอปาสิตตาภิกขโวสมัทหังสุจิตตังอัตโนชุกามกังสุสารถีวานิตานิขเหตวาอินทรียานิรักขันติปันทิตาติอาตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอปาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหจัมมเนชา เตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมาตาสุทันตาสสุนาคาติอาตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอปาสิเยกจิพุทธังสารนังคตาเสนะเตคมิสันติอาปายภูมิงปหายมนุสังติหังเทวกายังปริภูเรสันติติอาตโขภควา ภิกขุอามันเตสีเยปุเยนะภิกขเวเท ทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสานิปติตังหุนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังขัญจะเยปิเตภิกขเวอาเหสุงอติตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปารมาเยวะเทวตาสานิปติตาอาเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเว ภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปารมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิเมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามามิตังสุนัตสาธุกัมมนาสิกาโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจสุสงภควะเอตถะอุจสิโลกามานุกัสสามิยตาภุมาตถาสิตาเยสิตาคิริขภารังปหิตตาสมหิตาปุถุสิหาวสาลินา โลมหังสาวิสัมพุโนโอทาตมานัสสาสุทาวิปัสสนามนาวิลาภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวตโตอามันตยิสตถาสาวเกสาสนิระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเย เตจะอาตปะมะการุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอามานุสานาทัสสนังอเปเกสตมัตถกุงสหสังอัตตสตริงสตังเอเกสหสานังอามานุสานามัตถสุงอเปเคนันตมัตถกุงทิสาสปาพุตตาอาหุงตันตสะพังอภิญญายาววกิตวานาจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสนิระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิขิราหิอนุปุปโสสตตาสหสาวยคคุมกาเปลาวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสามิติงวานังจัต ชาสหสาเหมวตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวานังสาตาขิราติสหสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกามุภิกขุนังสามิติงวานังอิเจเตโสสัสสหสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนังสามิติงวานังเวสามิตาปัญจสตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขุนัง สามิติงวานังคุมพิโรราชหิงโคเวปุลสานิเวสนังพิโยนังสตตสหสังยขานังปยิรูปาสติคุมพิโรราชหิงโคโสปะคสามิติงวานังปุริมันจทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติหันนปนังอธิปติมหาราชา ยะสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสามิติงวานังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันดานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามหาภาลาอิทิมันโต ชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสามิติงวานังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขวสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสามิติงวานัง อุตตรัญจาริสังราชาโคเวโรตปัสสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทมานามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสามิติงวานังปุริมาทิสังสัตตระโถทักขิเนนะวิรุณโคปชิเมนะวิรูปโข กุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัพทละมนาอัตตังสุวเนกาเปลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวันจันนิกาสทามายาคูเคนทุเวเคนทุวิทุจวิทุโต สหจันทมาโนกามเสโถจักขินุมันทุนิมันทุจัปปนาโทโอปมันโยจะเทวสุโตจะมาตลีจิตตเสโนจะคันธโพนะโรราชาชโนสโพอาโคปัญจสิโขเจวติมพระรูสุริยวัชสะเอเตจัญเยจราชโนคันธภา สหราชุพิโมทัมมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคุณาภาษานาคาเวสาลาสหตสกาคัมภลสัตระอาคูปายคาสหยาติพิยามุนาทัตตรัฏฐาจะ หาคูนาคายสัสเสโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสามิติงวนังเยนะคาราเชสหสาหรันติริปานิชาปขีวิสุทธาจโกเวหายสเตวนะมัจจปตาจิตตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตถา นาคาราชานามาสิสุปันนาโตเขมมะกาสิพุทโธสานาหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธังชิตาวะชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวะเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชา มหาพิสมาอสุราธนาเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนะมุจิสหสสัญจะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันไนหิตวาภลิงเสนังราหูพัทธมุปาคโมสัมมโยธานิพัตันเตภิกขุนังสมิติงวนังอโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุวรุณาวรุณาเทวาโสโมจัญญาสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาโคเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสรากายาสเพนะนาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกาโมภิกขุนังสามิติงวนังเวนหุจะเทวสหาลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาโคบุรขิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาโคปุรขิตานัคขตานิปุรขิตวาอาโคมันทวลาหกาวสุนังวาสโวเสโตสโกปะคาปุรินทโท ทัสเสเตทัสรากายาสเปนะนาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสามิติงวนังอัฏฐคูนา สหภูเทวชลามขีสิขาเรวะอาริตกาจโรชจะอุมาบุพานิปาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนจกาสุริยลุจิระอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตรัสรากายาสเปนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนามันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสา มานุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมาโนปทุสิกาอาถาโคหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาระคามหาปาระคาอาโคเทวายสัสสิโนทัสเสเตระสรากายาสเปนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานา อภิกาโมภิกขุนังสามิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาโคเวคณาสาสหโอทาตะไคหาปามุขาอาคูเทววิจักขณาสถามตหารัคชามิสกาจายสัสสิโนทนายังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสรากายาสเปนะนัตตวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสามิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจายสัสสิโนลัมพิตกาลมะเสถาชุตินามาจาอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสรากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสามิติงวนังสัทเทเตเทวานิกายาสเพนะนัตตวันนิโนนมันวะเยนะอาคันชุงเยจเยสทิสาสหปวุตาชาติมะขีลัง โอคาตินะมนาสวังทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอาสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจัปุตตาอิทธิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคะสามิติงวนังสหัสสะพระมโลกานังมหาพระมาภิติตติอุปปันโนชุติมันตุวิสมากายโยยัสสิโสทัสเสถอิสราอาโค ปัจเจกวาสวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินทิเทเวสพัมมะเกมาระเสนาอภิกามิปัสสะคันหารามันทิยังเอถาคนาถาพันนาถาราคินาปันธมัทธุโวสมันตาปริวาเรธา มาวมุนจินถโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมหาจัสรังกตวานะเพระหงยถาปวุสโกเมโกยถายันโตสวิชโกทะตาทาโสปจุทาวติสังกุโทอาสยังวเสตัญจะสะพังอภิญญายาววะขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสนิรเตมรเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวะพุทธศาสนาวีตราเคหิปกามุงนิสังโลมัมปิอินชยุงสเปวิชตสังฆมาพยติตายาสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทสวดที่สิบเอ็ด หเสวนาจะปาลานังปันติตานันจะเสวนาปูชาจะปูชานิยานังเอตมังคารามุตตมังปฏิรูปเตสวะโสจะปุเพจกาตาปุญญาตาอาตสัมมาปณิทิจเอตมังคารามุตตมังพาหุสจันจสิปัญจวินัยโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมัง คารามุตตมังมาตาปิตุอุปทานังพุทธทาราสสังฆโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตมังคารามุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนาวาชานิกัมมานิเอตมังคารามุตตมังอาราติเวรติปปามชปนา จะสัญญาโมหปมาโทจะธรรมิสุเอตมังคารามุตตมังคารโวจานิวโตจะสันตุถีจักตัญญุตากาเลนะธรรมสวานังเอตมังคารามุตตมังขันติจะโสวัจสตตาสมานานันจะทัสสนังกาเลนะธรรมสาคถาเอตมังคารามุตตมังทโปจะพรหมจาริยัญจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานา สัจฉิกิริยาจะเอตมังคารามุตตมังพุทธัสสะโลกัตมิจิตังยสานะกัมปติอโศกังวีราชังเขมังเอตมังคารามุตตมังเอตาริสานิกตวนะสวัตตมาปาราชิตาสปตาโสติงกจันติตันเนสังมังคารามุตตมันติ บทสวดที่สิบสอง ยังขินจีวิตังอิตาวะหุราวาสเกสุวายังรัตนังปานิตังนาโนสมังอติตถาคเตนะอิตัมปิพุเตรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุกยังวีระคังอามาตังปานิตังยถาจักกาสกายมุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิตัมมิธัมเม รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุยัมพุทธเสโตปฏิวนายิสุจิงสมาธิมานันตริกัญญามหุสมาธินะเตนะสมโมนาวิชติอิตมิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุเยบุคลาตัสสตังปัสสตาจตาเรตนิยุคานิหนติเตไดคินยา สุขาตัสสะสาวกะเอเตสุตินานิมหาปาลานิอิตัมปิสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุเยสุปยุตามานะสาทเพนะนิกามิโนโคตมาสาสานัมหิเตวติปตาอามาตังวิเกหรัตถามุทานิพุติงอุชมานาอิตัมปิสังเค รัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุขีนังปุรานังนาวังนาทีสัมภวังวิรัตจิตยติเกภวสมิงเตขีนาพิชาอาวิรุณหิจันทานิปณิทิรายถายังปริโภอิตัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุบทสวดที่สิบสาม อัตตาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตทันตสะโปสสะนิจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนะมาโรสหพรัมมุนาชิตังอปชิตังกยิราตถาโรปสาชันตุโน บทสวดที่สิบสี่ ภาสิตามิทางเตนะภควตาชานาตาปัสสตาอาระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมะปรายมาอิติกิรายมาปิตกะสัมปทาเนนะมาตกะเหตุมานายะคะเหนะมาอาการะปริวิตเกนะมา ทิฏฐินิชานะขันติยามาภปะรูปตายมาสัมมโนโนครุยธาตุเมเห อัตตนาวาชานายถาอิเมธัมมาอกุสลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาเวนยูคระหิตาอิเมธัมมาสัมมาตาสัมมาทินาหิอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหปะชะหายถายะธาตุมเหอัตตนาวาชานายถาอิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวิญญูปัสสถาอิเมธัมมาสัมมาตาสัมมาทินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชวิหารยถาติบทสวดที่สิบห้า อุปนิยติชีวิตมปมายุงชารูปนิตสานาสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปุญญานิกะยิราธะสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตมปมายังชารูปนิตสานาสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปะชเหสันติเปโข โยธากายเยนะสังยโมวาจายะอุทาเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปักกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจิโนสุขมาวะ หาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจิเนนะทุกขติงคัจจติธัมมจารีสัพเพสังขารานิจจาติยถาปัญญายปัสสติอาถานิปินติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอาถานิปินติทุกเขเอสมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอาถานิปินติทุกเขเอสมโควิสุทธิยา บทสวดที่สิบหก อปนกัฏฐานะเมเคทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังกันหายะอปนกังพาหุงเวสรนังยันติปภตานิวนานิจะอารามาลุขเจตยานิมนุสสาพยตชิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสวะทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปาทังทุกขสะจะอติกมังอริยันจะอัตถังคิกังทุกขูปัสสมะคามินังเอตังโขสรณังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติบทสวดที่สิบเจ็ด อติตานา นวาคะมยานปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตัมปหินันตังอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามานุภูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่งอนเงียนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอัจเฉวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังขารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงโหรัตตมตันทิตัง ตังเวภัทเทการัตโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แลบทสวดที่สิบแปด ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมบันทุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวกิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทสวดที่สิบเก้า ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเจนาราคังบันทามิสัพพโส บทสวดที่ยี่สิบ ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมาทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทาวิหารมันทะเร เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกา ขามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชาลาผู้ชายปีจะอาตสัมภวา สังเสถาชาตาทาวุปปาติกานิยานิกังธรรมวะรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสะกรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัตตราจบุคลาสังโฆโหตุสมโควาอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโนพุทธิงสัมปปุนยมะธัมเมริยปเวทิเต บทสวดที่ยี่สิบเอ็ด ปุญญสิธานิกาตสายานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหตุสัตสัตตานันตาปปมานกา เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปยาทิฏฐาวาอัญเยมัจจตเวริโน สัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกา ปัญเจกาจตุโวการาสังสารันตาภวาภเวยาตังเยปริธานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินนานาปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหตุอเวราสุขชีวิโน เขมปะทันจะปะปนตุเตสัสสะสัจฉิตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใด ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์ แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสาธยายบทสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิงห์สร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ